เย็นกว่าต้นไม้ทุกชนิดอีก ถ้ามียางนาขึ้นครับ บรรยากาศแถบนี้จะเย็น
มันที่กันเกินไหม
อ๋อไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาเลย
ใช่ไหม
เออเขาใหญ่
ตอนนี้
เออเนี่ย
ไม่มีปัญหาเลย
เขาใหญ่มีติดกันเลย
ไม่มีปัญหาเลยครับ
แต่แต่ว่าดินมันเริ่มนิ่มจริงๆเนาะ
ไม่ไม่ไม่ป่านี่มันอยู่ได้ของมัน ไม่ต้องไปสนใจ
เนี่ย
ไม่ใช่ไม้ผลถ้าไม้ผลนี่เขาถึงจะให้ห่าง แต่ไม้ป่าสามารถแทรกได้เลย
เนี่ย
ครับ เม็ดหนึ่งเม็ดหนึ่งหรือห้าห้าสิบเซนก็ยังได้
เนี่ย
ครับ แทรกไปเลย
ขุดด้วยขุด
เดี๋ยวมันจะเออกุ้งกันเลย
เนี่ยหนูอยากจะปลูกฮอดร่องกอกลางห้อง
<laughs>
มันอยู่ในแถวเดียวเนี่ย
ยังบอกบอกมานะอยู่ บอกว่ามาเจอน้องชอบพอดี มันพากันชอบต้นไม้
ชอบแบบบ้าๆบอๆชอบแบบไม่ค่อยมีหลักการอะไรหรอก หนูอะ
เอาเขาถึงว่าคนบ้าปลูกต้นไม้ไง คนบ้าบ้าจริงๆนั่นน่ะ
ลุยบอก เธอเขาอยากได้ต้นฉำฉา เธอไปเก็บเม็ดให้หน่อยนี่ก็ขับไปไม่รู้กี่ทีเธอมันยังไม่แก่ไม่แก่ เจอเข้าไปในกองวัคซีนเห็นมันตกพอดีลุยยืนเกี้ยวเขาดูว่าหนูเป็นบ้าแล้วอะ เพาะได้เป็นสามสิบสี่สิบต้นนะรอดแค่นั้นแหละ
อ๋อ
รอดต้นเดียว
เพราะว่า ไม่สองต้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนั้นน่ะ มันเหมือนระบบน้ำเรายังไม่มีไงหนูก็ปลูกแบบทิ้งๆไปเลย
ดินดินช่วงแรกยังว่าเลยถ้ามันยัง